ถ้าคุณอยากมีชีวิตที่ดีและมีความสุขมากขึ้น จงนั่งเฉยๆวันละสิบนาทีค่ะ นี่คือผลวิจัยการทำสมาธิแบบล่าสุดค่ะ ของดรฮิวเบอร์แมน เป็นทั้งศาสตราจารย์ นักวิจัย และนักวิทยาศาสตร์ สายชีวะทางร่างกาย เกี่ยวกับสมองร่างกายจิตวิญญาณของมนุษย์ เขาได้มีการทดลองให้อาสาสมัคร หนึ่งพัน คนนั่งเงียบๆอย่างน้อยวันละสิบนาทีค่ะ โดยที่ไม่ต้องเพ่งจิตไปไหน แค่ตามรู้ตามดูอารมณ์ของตัวเองที่มันกำลังเกิดขึ้น ในร่างกายของตัวเองค่ะ เขาจะให้อาสาสมัครทำการทดลอง ทั้งหมดเป็นเวลา สามสิบ วันค่ะ ปรากฏว่าผู้คนเหล่านั้นมีความสุขมากขึ้น มีสุขภาพดีมากขึ้น มีโฟกัสที่ดีมากขึ้นค่ะ และเขาก็ได้ทำการทดลองเพิ่มขึ้นต่อเนื่องไปอีกหนึ่งปี รู้ไหมคะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันน่าทึ่งมากๆ คนที่นั่งนิ่งๆ ตามรู้ตามดูอารมณ์ของตัวเองเนี่ยค่ะ กลายเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จทางด้านการเงินการงานทุกอย่างความสัมพันธ์ในชีวิตเนี่ยค่ะ ดีขึ้นหมดเลย และที่น่าทึ่งกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมคะ สิ่งนี้คือตรงกับสิ่งที่ท่านพระพุทธเจ้าได้สอนไว้ค่ะ การที่ให้เราฝึกเป็นผู้ดูอารมณ์ รู้อารมณ์ของตัวเอง รู้ว่ามันเกิดขึ้นแล้วก็ปล่อยให้มันผ่านไปค่ะ ไม่เอาตัวเองเข้าไปจมอยู่กับอารมณ์นั้นๆนะคะ ซึ่งแตกต่างจากการทำสมาธิที่เราจะต้องเพ่งจิตของเราเนี่ยค่ะ ไปกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง หรือเพ่งจิตไปที่คำพูดใดคำพูดหนึ่ง แต่การทำสมาธิแบบนี้แค่คุณนั่งนิ่งๆ ให้คุณดูอารมณ์ร่างกายของคุณ ที่มันกำลังเกิดขึ้น และมันกำลังสื่อสารกับคุณ ว่ามันคืออารมณ์ไหน ว่าอารมณ์ไหนเกิดขึ้นนั่งดูมัน และอารมณ์นั้นก็จะสลายไปค่ะ อารมณ์ใหม่ๆของเรามันก็จะผุดขึ้นมาใหม่เรื่อยๆค่ะ ฝึกแบบนี้ในทุกวันนะคะ แบบนี้จะเหมาะมากๆกับคนที่นั่งสมาธิแล้วไม่นิ่งอะค่ะ จิตของเราจะวอกแวก ยิ่งเราบังคับจิตของเราเท่าไหร่เหมือนจะยิ่งแบบไม่นิ่งอะค่ะ ดังนั้นคุณจงฝึกวิธีนี้ดูนะคะ ตามดูอารมณ์ รู้อารมณ์ แล้วก็ปล่อยอารมณ์นั้นให้มันสลายไปค่ะ คุณทำได้ตามนี้จริงๆ รับรองเลยว่าชีวิตของคุณจะดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ยิ่งถ้าใครอยู่บนเส้นทางของ Twinflame นะคะ ถ้าคุณทำจิตให้นิ่งและก็ว่างได้ คุณจะสามารถเข้าเส้นทางของ Twinflame ได้เร็วขึ้นค่ะ แรกๆก็ให้คุณตามรู้จิตตามความรู้สึกของตัวเองไปก่อนค่ะ เป็นการฝึกขั้นพื้นฐานไปก่อน